ดับแรกคือเรื่องบูลลี่
ไปเรื่อง นักเรียนกับคุณครูก่อนก็ได้ครับ
อ่าเป็นนักเรียนก่อน
เอาเรื่องนักเรียนนะครับ
โอเค
โอเคครับ เมื่อกี้อยู่ไหนนะครับ
นี่นี่นี่ทั้งนี้
ครับสวัสดีครับเเราตั้งเป้านะครับว่าต้องการจะให้โรงเรียนนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัย และก็ไร้อำนาจนิยมนะครับจริงๆเรามองถึงความปลอดภัยสามมิติ ปลอดภัยทางร่างกาย ปลอดภัยทางจิตใจ และก็ปลอดภัยจากอำนาจนิยมด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับภายใน หนึ่งร้อย วันแรกถ้าเราได้เป็นรัฐบาลนะครับและดูแลเรื่องการศึกษา อย่างที่หนึ่งคือเราจะออกข้อกำหนดออกมาว่ากฎระเบียบโรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศจะต้องไม่ขัดหลักสิทธิมนุษยชนและสิทธินักเรียนครับไม่ใช่เป็นการปล่อยว่าให้แต่โรงเรียนไปออกแบบกฎระเบียบกันเองจะละเมิดสิทธิหรือไม่กระทรวงศึกษาไม่สนใจไม่ใช่แบบนั้น กระทรวงศึกษาต้องมีบทบาทเชิงรุกในการกำหนดว่ากฎระเบียบของทุกโรงเรียนทุกแห่งในประเทศไทยนั้นต้องไม่ขัดหลักสิทธินักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังคับทรงผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังคับให้เด็กต้องบริจาคหรือว่าต้องซื้อของอะไรที่เป็นเป็นการขัดขัดขัดสิทธินักเรียนนะครับซึ่งแน่นอนรวมถึงความปลอดภัยทางร่างกายของนักเรียนด้วยนี่คือข้อที่หนึ่งซึ่งเราเชื่อว่าจะแก้ปัญหานะครับได้ได้ระดับหนึ่งแต่อย่างที่สองคือถึงแม้ กฎระเบียบดีแล้วแต่มีคุณครูที่มาละเมิดสิทธินักเรียนนะครับเราจะออกข้อกำหนดว่าจะต้องมีการพักใบประกอบวิชาชีพคุณครูคนนั้นนะไม่ใช่แก้ปัญหาคุณครูที่มาละเมิดสิทธินักเรียนโดยการย้ายคุณครูจากแห่งหนึ่งย้ายความไม่ปลอดภัยของนักเรียนจากแห่งหนึ่งไปสู่ความไม่ปลอดภัยอีกแห่งหนึ่งนะครับส่วนอย่างที่สามครับเราจะจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่าผู้ตรวจการสิทธิสิทธินักเรียนหรือว่า School Ombudsman ความจริงหลักการคล้ายๆกับที่เราเสนอของกองทัพที่ต้องมีผู้ตรวจการที่เป็นอิสระจากกองทัพมารับเรื่องร้องเรียนในการละเมิดสิทธิทหารในค่ายทหารแต่นี่เป็น หน่วยงานที่เป็นอิสระจากกระทรวงศึกษาอาจจะขึ้นตรงกับนายกนะครับที่มารับผิดชอบในการรับเรื่องร้องเรียนในการละเมิดสิทธินักเรียนและก็และก็ดำเนินการสืบสวนสืบสวนสอบสวนนะครับสามอย่างเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องอำนาจนิยมครับ